สวัสดีค่ะ วันนี้นิสสันนอน้ำนะคะ บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาอีกแล้ว ตัวนี้ตัวเริ่มต้นรุ่น e t e r a E โอ้โหทำไมแลดูเหมือนสปอร์ตสปอร์ตขนาดนี้เนี่ยมันคืออะไร แน่นอนครับ ลูกค้าเขา request มาเลยว่าต้องการในราคา1,199,000พูดง่ายๆคือราคาไม่1.2 ล้านเขาไม่ได้เน้น option อะไรต่างๆ ถือว่ารถคันนี้ไม่ธรรมดาขับรถทางไกลมาแล้วนะคะเริ่มแรกใส่ชุด Midnight 2ไปเลย 11 ชิ้นนะคะก็คือเป็นกระจังหน้าดำเปลี่ยนโลโก้ดำแดงตัวอักษรเทอร่าแต่อย่าเพิ่งไปไหน ลูกค้าบอกว่าขอความสปอร์ตนิดนึง พี่นุ่มเชิญซูมเข้ามานิดนึง โอ้โห ไม่ขายพ่นดำได้ยังไงนิสสันนอน้ำใส่กันชนตัวนี้สีดำไปด้วยฝาครอบสีดำแก้มซ้ายขวาสีดำนี่ลูดขึ้นไปเลย ลูดขึ้นไปเลย โอ้โห องศาทำไมมันกิ๊บเก๋อยู่เลยก้าขนาดนี้ ขึ้นไปด้านบนเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ใส่สีดำเข้าไป ใส่สีดำเบ้ามือแท้เทอร่านะคะ มือจับสีดำตรงนี้ โอ้โห ลูกค้าบอกว่าไม่ชอบพ่นล้อ เราก็ไม่พ่นให้ ถูกไหมฮะเขาไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบอันนี้ไม่สวย ใส่ไอ้ตัวนี้มาให้ด้วยนะคะ ลูกค้า request มาเลย ดูชิ้นงานเขาดิ โอ้โห สวยจริงๆนะฮะ ด้านหลังเขาก็หล่อไม่ธรรมดาขาวโบ๊ะ โอ้โห ขนาดนี้ตัดสีดำมาตัวนี้ดูสปอร์ตมากเลยนะคะ คิ้วคาด โลโก้ตัวนี้นะฮะ เราก็ใส่ดำแดงมาให้นะฮะ ตัวอักษรเทอร่าตัว E ต่างๆ แล้วก็กันชนที่สำคัญเลยตัวนี้ ใส่ปลายท่อมาให้ด้วย เขาบอกว่าน้ำผมอยากได้ kick sensor เป็นแบบไฟฟ้า เรามีแต่ว่าเป็นของข้างนอก แล้ว warranty เดี๋ยวมันจะหายจะเหยอะไรไปนะเนาะเราก็ไม่ได้จะแนะนำให้ใช้เพราะว่าอะไรไม่ได้หนัก พี่ๆดูสิ หนักที่ไหน ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเรา <laughs> เปิดได้ นี่เวลาดงมาก็ดึงมาแค่นี้เอง นี่ปิดแค่นี้ เวลาเปิดก็ปุ๊บมืออีกคันหนึ่งประคองแค่นี้มันเป็นเรื่องง่ายๆ โช้คเขาสปริงขึ้นอยู่แล้วนะคะใส่ของได้เยอะของทงของแถมทั้งหมดแล้วก็ไอ้ที่ถอดอันเก่าเราก็คืนให้ทั้งหมดไปนะคะเหมือนเดิม ด้านข้างมีคิ้วล้อมาด้วยสี่ด้านเลยตัวนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งครบ ไม่รู้จะใส่อะไรให้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่ามีอะไรพิเศษบ้าง นี่โอ้โหดูเสียงดูรอบซะก่อนไม่ธรรมดานะคะ ตัวนี้เดี๋ยวขอเปิดแอร์นิดนึง โอ้โห แอร์เย็นอย่างภูทับเบิกใช่ไหม <laughs> ตัวนี้เขาก็มีกล้องนะคะ แต่ไม่ใช่กล้องรอบคันนะ ตัวนี้เขาก็จะมีกล้องไอตัวกล้องถอยหลังมาให้ก็มีตัวกะระยะนะคะมีกะระยะมาให้นี่ถอยได้นะครับ ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลย สามารถเชื่อมต่อไอพวกบลูทูธเกี่ยวกับพวกโทรศัพท์ Android iPhone ได้ทั้งหมดนะคะจอ กระจกหลังตัวนี้ก็เป็นตัวธรรมดาชัดเจนนะคะออปชั่นเป็นออปชั่นที่ใช้ได้นะคะแค่มีตัวนี้มาก็ว้าวแล้วพับแถวกลางไฟฟ้าใช่ไหมคะ ตัวนี้พี่สังเกตดูว่าปกติเทอร่า E เนี่ยเป็นเบาะผ้านะใช่ไหมลูกค้าบอกว่าไม่ชอบเขามีลูกเล็กอ่ะเขาต้องการที่เป็นเบาะหนังน้ำก็เปลี่ยนให้ก็เลือกสีไวน์แดงตัวนี้สีมันจะเหมือนกับไอตัวแดงเบอร์กันดี้อ่ะของแท้เหมือนกันเลยนะคะวันนี้เป็นสเปคโรงงานมาตัดได้ดำสวยทุกตำแหน่งนะ พี่รุ่มดูนี่ข้างเกียร์นี่ให้ลูกค้าดูด้วยบางที่เขาไม่ได้เปลี่ยนให้นะ แต่น้ำเปลี่ยนให้ ตัวนี้ก็คือเปลี่ยนให้ฟรี 1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 จุด 5 จุด 6 จุด 7 จุดทั้งหมดแถมให้ฟรีตัวนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับตัวนี้ก็เป็นเรื่องง่ายๆ ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ก็ในเรื่องของออปชันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเดิมๆนะคะตัวนี้ก็มี พวงมาลัยคุยเขาเรียกอะไรนะ ปรับ ในเรื่องของเครื่องเสียง แล้วก็ตัวนี้รู้สึกว่าจะมีตัว lane departure ด้วยที่สำคัญ ตัว1.2 ล้านนี่มี lane departure ไว้นะ ขับรถหลับในออกนอกเลน 70 กิโลขึ้นไปเขาแจ้งเตือนให้นะครับ แต่ตัวนี้ไม่มี cruise control เพราะนั้น อัตรากำลังของเขาขับ 2 เครื่องยนต์ 2003 ในเรื่องของเทอร์โบคู่ตัวนี้แรงประหยัดเหมือนเดิมแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นกันค่ะ สำหรับโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้ก็บอกได้เลยว่าเป็นโปรธันวาก็วันนี้วันที่ 27 เนาะสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วก็ยังพอมีเวลาอยู่นะคะโอนมาจับมาจองกันได้ในตัวเทอร่า E ตัวนี้เรายังพอมีรถอยู่นะคะ สีอะไรเดี๋ยวน้ำแจ้งอีกทีหนึ่งในราคา 1199 นะคะ1ล้านไม่ข้ามล้าน2นะคะ1,199,000 บาท ตัวนี้เขาก็มีในเรื่องของฟรีดาวน์ด้วยนะคะ ดาวน์0% 84 เงื่อนไขลูกค้าเก่าเอาสิทธิ์มาเช็คกัน หรือสำเนาเล่มรถเก่านิสสันส่วนลดพิเศษนะคะแล้วก็สิทธิ์ข้าราชการส่วนลดพิเศษ หรืออันนี้มีอัตราดอกเบี้ย 0%ถึง 60 งวดเนาะแต่ก็ต้องไปดูมกราอีกทีนะว่ามกรานี่รู้สึกว่าเขาจะปรับในเรื่องของโปรโมชั่นลงมาเดี๋ยวทักทายกันมาก่อนล็อกแคมเปญก่อนจัดไฟแนนซ์ก่อน เราก็จะได้รับรถกันก่อนนะฮะตอนนี้รถเหลือน้อยแล้วนะคะแทบจะไม่เหลือแล้วในนิสสันมอเตอร์ของเรา แต่ล้อมก็ยังบริการอยู่ต้องบอกได้เลยว่าแคมเปญพิเศษนี้ทักทายมาถามกันได้ไม่มีวันหยุดที่เบอร์ 087 999 1449 หรือ ID Line NAAM 1025 พบกับน้ำที่นิสสันเอลิสสาขาเกษตรนวมินทร์ได้ค่ะ ทักทายมาหากันนะคะ ขอให้ปลอดภัยในการเดินทางสำหรับวันหยุดนี้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ